เส้นการเดินทาง หมายถึงเส้นที่เกิดขึ้นจากเนินจันทร์ พุ่งเข้าไปหาเส้นชีวิต หมายถึงเส้นการเดินทางที่ดีและประสบความสำเร็จได้ ถ้าเส้นการเดินทางนั้นบริสุทธิ์ไม่มีตำแหน่งที่เสียหายหรือเป็นเครื่องหมายที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือเป็นรูปที่ดี หมายถึงการเดินทางปลอดภัยและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ถ้าเส้นเดินทางมาบรรจบกับเส้นชีวิต เส้นบรรจบกับเส้นวาสนา ไม่ใช่เส้นชีวิต แสดงว่าการเดินทางนั้น จะพบกับคนรักในการเดินทางต่างเมืองต่างแดน ถ้าเส้นการเดินทางผ่านเส้นชีวิต หมายถึงได้พบคู่ครองหรือคนรัก แล้วพลัดพรากจากไป ถ้าเส้นเดินทางมาบรรจบกับเส้นวาสนาแล้วขึ้นไปเป็นวิกตอรี่ หมายถึงได้คู่ครองที่ภาคภูมิใจที่ดีในการช่วยเหลือสนับสนุน อยู่ในต่างเมืองต่างแดนโดยบังเอิญโดยไม่คาดคิดและเป็นคู่ที่ดี ให้การช่วยเหลือสนับสนุนตลอดไป ถ้าเส้นเดินทางเป็นลูกคลื่นเหมือนกับน้ำจะเกิดการยุ่งยากเกิดขึ้นในการเดินทาง เส้นเดินทางถ้าขีดมาแล้วเป็นวิกตอรี่เป็นง่าม หมายความว่าการเดินทางของบุคคลนั้นจะต้องเกิดความเดือดร้อนใจยุ่งยากและเกิดอันตรายเกิดขึ้น ถ้าเส้นเดินทางบุคคลนั้น ขาด และมีเส้นตัดไว้ ตรงกลาง หมายถึงเส้นการเดินทางนั้น จะเกิดปัญหา เกิดอุบัติเหตุและเดือดร้อน กลางคัน หลังจากนั้น ก็จะประสบความสำเร็จได้ หลังจากเส้นขาดกลางคันนั้นหายไป ความอันตรายนั้น จะหายไปและ จะ มีการเดินทางที่ดี เส้นเดินทางที่เป็นเกาะ ลักษณะเป็นเกาะ ซ้อนกัน เกิดขึ้นแสดงว่าบุคคลนั้นจะได้รับอันตราย ทางน้ำหรือการเดินทางของบุคคลนั้น ได้รับ การเสียหายเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง